วันที่ ห้า กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที ศูนย์วิทยุกู้ชีพบูรณะ โรงพยาบาลราชบูรณะ ได้รับแจ้งขอสนับสนุนกำลังพลนำผู้ป่วยติดเตียงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เข้าบ้านเนื่องจากกลับมาจากการตรวจรักษาอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถเดินได้อย่างปกคนปกติทั่วไป เมื่ออาสาสมัครหลายหน่วยงานได้ยินเสียงเรียกขานของวิทยุกู้ชีพบูรณะ จึงจัดกำลังเร่งรุดไปสมทบที่เกิดเหตุทันที เมื่ออาสาสมัครไปถึงพบว่าบ้านของผู้ป่วยคนดังกล่าวนั้นอยู่ภายในซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ แยกย่อยซอยที่ สิบ บ้านเลขที่ สามสี่ห้าทับห้า หมู่ สอง แขวงบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ซึ่งภายในซอยนี้จะเป็นซอยที่รถของอาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปยากลำบากมากประกอบกับทางเข้านั้นเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทาง และบางช่วงก็ยังจะมีน้ำท่วมขัง แล้วมีฝุ่นละอองค่อนข้างเยอะมาก เหตุเพราะด้านในซอยจะเป็นทางเข้าของสถานที่ก่อสร้างของโครงการหมู่บ้านต่างๆ แล้วมีรถหนักวิ่งเข้าออกวิ่งอยู่ตลอดเวลา อาจจะทำให้ผิวถนนด้านในซอยเกิดการชำรุดเสียหาย แล้วอีกอย่างทางเข้าซอยตลอดแนวความสว่างของไฟฟ้า ช่องทางเดินก็ไม่เพียงพอจึงทำให้ภายในซอยดูเปลี่ยวมาก ในเวลาค่ำคืน ส่วนถนนทางเข้านั้นจะสลับด้วยถนนที่เทปูนอย่างดีแล้วแค่เพียง สองร้อย เมตร แต่พอตรงเข้าไปก็จะเป็นทางลูกรังซะส่วนใหญ่ จึงให้การสัญจรไปมาเป็นด้วยความยากลำบากมาก พอรถของอาสาสมัครผ่านเส้นทางหลักเข้าไปแล้ว ก็ต้องลงเดิน ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าลำบากกับการลำเลียงผู้ป่วยรายนี้มาก ต้องใช้เตียงเข็นไปบนทางเดินเลาะสวน ซึ่งมีสภาพแคบมาก ต้องช่วยกันพยุงเตียง เข็นของคนไข้ไปตลอดจนระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร เลยทีเดียว แต่แล้วเมื่อเข็นเตียงมาถึงทางแยกเข้าบ้านของผู้ป่วยแล้ว คราวนี้ต้องนำผู้ป่วยขึ้นเปตัก เพื่อนำผู้ป่วยเดินเลาะสวนไปตามคันดิน ซึ่งแคบและมืดมากๆถ้าเดินพลาดก็คือตกลงไปในน้ำอย่างแน่นอน จึงต้องใช้ทักษะมากในการลำเลียงผู้ป่วยรายนี้จนถึงบ้าน คือครั้งนี้เดินเท้าล้วนๆ แล้วยังต้องแบกเปลที่มีผู้ป่วยอยู่บนเปลไปด้วยอีกเกือบหนึ่งกิโลเมตรเช่นกัน แต่ด้วยหัวใจที่มีความมุ่งมั่นของอาสาสมัครทุกๆท่าน จึงส่งผู้ป่วยถึงบ้านอย่างปลอดภัย จากการสอบถามคุณยายกับคุณตาที่อยู่กันเพียงลำพังสองคนในบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นที่เช่าแต่บ้านเราเองยายนอนชั้นบนตานอนชั้นล่างเพราะขึ้นลงลำบากตาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแขนขาไม่มีแรงช่วยเหลือตนเองไม่ได้เวลาเจ็บป่วยไปหาหมอหรือหมอนัดจะเดินทางลำบากมากแต่ก่อนตอนเดินไปจะพายเรือออกไปแล้วก็ไปขึ้นรถที่ปากทางแต่ตอนนี้เดินไม่ได้แล้วเวลาเจ็บป่วยหรือหมอนัดก็จะขอความช่วยเหลือจากศูนย์อนามัยให้ช่วยหารถมารับส่งโรงพยาบาลตากสินและหารถมาส่งตอนกลับจากโรงพยาบาลอีกในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณอาสาทุกคนเลยซึ่งใจจริงๆที่มาช่วยเหลือแบกตามาส่งกันเพราะทางก็ไม่ค่อยดีมืดก็มืดถ้าถามถึงรายได้ค่าใช้จ่ายก็จะได้จากเบี้ยคนชราคนพิการและก็เก็บของในสวนนี่แหละขายเพื่อเอาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันพอมั่งไม่พอมั่งก็ต้องประหยัดกันไปให้อยู่รอดไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเองเพราะด้วยความเกรงใจและกลัวว่าตนเองจะเป็นภาระให้กับคนอื่นเขาจึงไม่กล้าเอ่ยปากออกมาแต่แววตาที่อ่อนล้าของคุณยายนั้นช่างเปี่ยมไปด้วยความเหนื่อยล้าของความยากลำบากมากๆในการดำรงชีวิตสิ่งที่คุณยายปรารถนาคืออยากให้คุณตายังคงมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นแรงใจของกันและกันตลอดไปเท่านั้นเองทั้งนี้ต้องขอขอบคุณอาสาสมัครร่วมกตัญญูและอาสาสมัครกู้ชีพบูรณะโรงพยาบาลราชบูรณะที่ช่วยเหลือนำคุณตาไปส่งโรงพยาบาลและนำส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกครั้งแม้หนทางจะยากลำบากเพียงใดอาสาสมัครก็ไม่มีเสียงบ่นและไม่ย่อท้อต่อการช่วยเหลือประชาชนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขอขอบคุณภาพข่าวคุณโชติกาทีมข่าวฝั่งธน